กลัวกระสุนหมดเหตุผลสำคัญเบรกอิสราเอลโจมตีอิหร่านหากสงครามมันยืดเยื้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มีประเด็นสถานการณ์ข่าวสารที่มันเกิดขึ้นทางแถบตะวันออกกลางนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะครับประเด็นในวันนี้แล้วครับเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วและก็เรียกได้ว่ามันน่าจะเป็น ควันหลงมากกว่านะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งจากทางฝ่ายของอิสราเอลและก็ทางฝ่ายอิหร่านนะครับซึ่งหลังเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วครับมันก็มีเรื่องราวที่ต้องให้ตามขบคิดตามติดกันต่อเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากสงครามเพราะว่าสถานการณ์ของสงครามที่มันเกิดขึ้นทั้งทางฝั่งอิหร่านและก็อิสราเอลนะครับผลออกมามันตอนนี้มันก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายก็มีการ เหมือนจะแย่งซีนกันนะครับต่างคนก็ต่างมาออกระบุว่าฝ่ายตัวเองนั้นได้เปรียบนะครับฝ่ายตัวเองนั้นได้รับ ชัยชนะมีความเหนือกว่าในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงไกลในวันนี้นะครับมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายหรือว่าราคาที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ถ้าพูดถึงทางฝั่งของอิสราเอลแล้วเขาบอกว่าเขาสามารถปฏิบัติการโจมตี อิหร่านให้ เรียกได้ว่าราบคาบได้ทั้งหมดภายในครั้งเดียวนะครับสถานการณ์อันนี้คือทางฝั่งของอิสราเอลเขาประเมินไว้แต่ มันก็มีฝ่ายหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของอิสราเอลนั่นก็คือทางฝั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับแล้วก็ฝั่งพันธมิตรอย่างอังกฤษหรือว่าฝรั่งเศสเขาก็บอกว่านะครับ คือเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับถ้าเผื่อว่าอิสราเอลนั้นสามารถโจมตีแล้วเสร็จได้เพียงในครั้งเดียวมันก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรแต่ในกรณีที่ สงครามที่ถ้าเผื่อว่าอิสราเอลโจมตีแล้วถ้ามันไม่สำเร็จมันไม่สิ้นสุดแล้วสงครามมันบานปลาย ผลที่ตามมาก็คืออะไรรู้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายที่มันจะตามมาเพราะว่าเหตุการณ์ที่ทางฝั่งอิสราเอลถูกอิหร่านโจมตีในครั้งนั้นด้วยขีปนาวุธมากกว่า320 ลำในครั้งนั้นนะครับ ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นจากฝ่ายของ อิสราเอลและก็อเมริกาและพันธมิตรเองนั้นเรียกได้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเขากลัวว่าอย่างนี้นะครับเขากลัวว่าตอนนี้เขายังประเมินไม่ได้ว่าอิหร่านนั้นมีขีปนาวุธแบบทิ้งตัวเท่าไหร่มีขีปนาวุธแบบ cruise missile เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีโดรนกามิกาเซ่อย่างซาเฮด136นี่ปริมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้น มันไม่ประมาณคือมันไม่สามารถประเมินปริมาณจากข่าวกรองได้ว่าสิ่งต่างๆที่พูดมานั้นมันมีปริมาณเท่าไหร่แล้วขีปนาวุธที่ทางฝั่งของ อเมริกาและพันธมิตรรวมทั้งอิสราเอลนั้นมีประมาณเท่าไหร่แล้วมันพอที่จะตอบโต้กับทางอิหร่านได้หรือไม่สมมุติว่าถ้ามีการตอบโต้กันไปมาแล้ว ทางฝั่งของอเมริกาเขากลัวว่าอาวุธที่จะไปโต้ตอบนั้นอันที่หนึ่งก็คือกลัวจะไม่พออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือราคาที่ใช้ไปเทียบกับขีปนาวุธของทางฝั่งอิหร่านที่ยิงมานั้น มันเขาเรียกได้ว่ามันแตกต่างกันมากเหลือเกินนะครับลองมาดูกันราคานะครับว่ามันมีความแตกต่างกันขนาดไหน ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับนับเฉพาะของอิสราเอลเจ้าเดียวนะครับมีค่าใช้จ่ายในการโต้ตอบและก็สกัดกั้นอาวุธที่อิหร่านยิงมาในวันนั้นนะครับใช้เวลา5ชั่วโมงนะครับหมดเงินไปประมาณเทียบเป็นราคาที่อาวุธที่ใช้ไปเป็นราคาเทียบเป็นเงินนะครับ 1,350 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 50,000 ล้านบาทนะครับทีนี้มาดูไอ้เจ้าราคาของอาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ทางฝั่งของอิสราเอลใช้นะครับอิสราเอลใช้ในระยะขีปนาวุธระยะใกล้ก็จะใช้พวก Iron Dome นะครับก็จะมีราคาประมาณลูกหนึ่งประมาณ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับประมาณ 1.4 ล้านบาทไทยนะครับแต่ถ้าเป็น ระดับที่2ก็จะเป็นพวก David's Sling นะครับมันก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ37 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ใช้กับขีปนาวุธระยะกลางถึงระยะไกลนะครับต่อ1ลูกที่ใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็นขีปนาวุธระยะไกลนะครับหรืออาจจะเป็นพวก ballistic missile นะครับที่ยิง มาระยะไกลนะครับก็จะใช้พวกระบบป้องกันภัยอากาศที่จะเป็นพวก Arrow 2 Arrow 3นะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ลูกละประมาณ 73 ถึง 128 ล้านบาทอันนี้คือขีปนาวุธที่ใช้ในการสกัดกั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาที่มันใช้งานเกิดขึ้นเนี่ยนับเฉพาะของ อิสราเอลเจ้าเดียวนะครับคืนนั้น 4-5 ชั่วโมงใช้เงินไปหมดเกือบ 50,000 ล้านบาท อันนี้ยังไม่นับรวมกับชาติพันธมิตรนี่ครับที่มีการร่วมกันสกัดกั้นวันนั้นลองมาดูง่ายๆครับอย่างอเมริกาวันนั้นมีการใช้เรือ ขีปนาวุธจากเรือชั้นอาเบิร์กเรือพิฆาตนะครับมันก็มีขีปนาวุธที่ยิงไปต่อลูกหนึ่งนี่ก็ประมาณ2ล้านเหรียญนะครับลูกหนึ่งก็ประมาณ70ล้านบาทนะครับและขณะเดียวกันมันก็มีการใช้ ขีปนาวุธรุ่น Standard Missile T นะครับ SM3 นะครับลูกหนึ่งนะครับมันมีราคาถึง5ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือเกือบประมาณเกือบ200ล้านบาทอันนี้นะครับพูดถึงราคาต่อลูกนะครับเพราะฉะนั้นคืนนั้นอเมริกาก็ใช้ เผาผลาญเงินไปมากพอสมควรเหมือนกัน ในวันนั้นนะครับมันก็เลยมีคำถามตามมาว่าเอ๊ะทำไมทางฝั่งของอิหร่านทำไมมีการใช้โดรนถึง170ลำในการบินเข้ามาโจมตีทางฝั่งอิสราเอลทั้งที่ ความเร็วของโดรนมันก็ช้าแสนช้านะครับระยะทางมันก็ใช้เวลานานกว่าจะมาถึงทางฝั่งของอิสราเอลเพราะว่าระยะทางมัน ตั้ง 1,500 กิโลเมตรนะครับเขาก็มีเหตุผลทางฝั่งของอิหร่านว่าเขาบอกว่าเอาไว้เผาผลาญเงินของทางฝั่งอิสราเอลเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับโดรนลำหนึ่งมันก็จะมีราคาอยู่ประมาณ 7-8 แสนนะครับแต่อาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ยิงมาเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะที่เป็นไอออนโดมนะครับเพราะนั้นมันก็รวมๆขีปนาวุธอื่นๆด้วยเพราะนั้นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นมันจึงมหาศาลทีเดียวเรียกได้ว่าถ้าเรียกเป็นค่าใช้จ่ายต่อราคาเนี่ยทางฝั่งอิสราเอลขาดทุนย่อยยับทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมานี้นะครับมันจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางฝ่ายของพันธมิตรอิสราเอลโดยเฉพาะอเมริกาและก็อังกฤษนะครับจึงพยายามที่จะห้ามปรามไม่ให้ฝ่ายของอิสราเอลนะครับตอบโต้ด้วยปริมาณการโจมตีที่มันมากเกินไปคือพูดง่ายๆก็คือให้จำกัดขอบเขตและก็ให้อิสราเอลไปหาวิธีในการโต้ตอบนะครับให้ มันจำกัดวงในการ โต้ตอบให้มันน้อยที่สุดจำกัดความเสียหายให้มันน้อยที่สุดเพราะว่าเขากลัวสงครามมันจะบานปลายเพราะว่ามันยังมีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางฝ่ายของอเมริกาและพันธมิตรของอิสราเอลนั้นยังประเมินไม่ได้นั่นก็คือปริมาณอาวุธของอิหร่านนั้น มีปริมาณเท่าไหร่เพราะว่าทางข่าวกรองของอเมริกาเองมันก็ยังไม่สามารถจำแนกความชัดเจนได้เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าข่าวกรองของอเมริกาอิสราเอลมันมีความแม่นยำและมันสามารถจำแนกได้ว่าอิหร่านนั้นมีปริมาณอาวุธทิ้งตัวเท่าไหร่มีอาวุธมิสไซล์เท่าไหร่มีโดรนซาเอ็ด136เท่าไหร่มันก็น่าจะเป็นคำตอบที่สามารถทำให้ทางฝั่งของอเมริกาและพันธมิตรของอิสราเอลนั้นตัดสินใจให้กับ อิสราเอลในการตอบโต้ได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้นะครับมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้คือต้องจำกัดความโจมตีขอบเขตการโจมตีของอิสราเอลไว้ก่อนท่านผู้ฟังครับทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับปริมาณที่อิหร่านใช้ในการทำการยิงในวันนั้นนะครับเรียกได้ว่าวันนั้นมีขีปนาวุธทิ้งตัวที่มีการยิงมานะครับประมาณ120ลูกก็แปลว่าอิหร่านนั้นก็น่าจะมีขีปนาวุธแบบนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 5,000 ลูกนะครับพันธมิตรของอิสราเอลเขาก็มีความกังวลนะครับว่าถึงแม้ว่ามันจะประสบความสำเร็จถึง 99% แต่ในแง่ของการป้องกันแต่ในแง่ของการยิงใน ล็อตแรกนั้นเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าระลอกที่ 2 นั้นมันจะมีการโจมตีมาเท่าไหร่ คือระลอกแรกนี่อาจจะยิงมาทั้งหมดประมาณ 320 ลูก ในขณะที่กลุ่มฮิซบุลเลาะห์ก็ได้มีการผสมโลงเข้ามาด้วยเช่นกัน แล้วก็มีกลุ่มฮูตีนะครับทางใต้ก็มีการผสมโลงยิงเข้ามาเช่นกันนะครับ คือความกังวลนี้นะครับ คือเขาก็ต้องการจะสื่อว่าหากว่ามันมีการโจมตีในรอบที่ 2 อเมริกาก็มีความเกรงกลัวว่ากระสุนเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอในการเข้าไปต่อตีกับเป้าหมายบนอากาศ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ